อันนี้จะเป็น ศาลหลักเมืองนะครับ ของเมืองน่านนะครับ ศิลปะก็จะเป็นออกโทนสีขาวทั้งหมดเลยนะครับท่านผู้ชม ออกโทนสีขาว ก็จะมียักษ์ มียักษ์ด้วยนะที่หน้าประตูแต่เราไปดูด้านหลังตรงนู้น มีพิพิธภัณฑ์ด้วยนะท่านผู้ชม พิพิธภัณฑ์วัดมิ่งเมือง ด้านนี้นะ บริเวณนี้ก็จะเป็น เสาหลักเมืองเนาะเขาเรียกอะไรเสาหลักเมืองเนาะ นี่เสาหลักเมืองอยู่ตรงนี้ ก็จะมีผ้าผูกสีต่างๆ ก็ทำบุญแล้วก็มาผูกผ้าได้ เสร็จแล้วก็จะไปด้านนู้น จะไปดู ประตู ประตูที่แปลกๆท่านผู้ชม ไปดูประตูที่แปลกๆกัน ประตูที่แปลกที่ว่าก็คือเดี๋ยวพาไปดู อันนี้เป็น อุโบสถล้านนาวัดมิ่งเมืองนะครับท่านผู้ชม จะเป็นจะเป็นโทนสีขาวทั้งหมดเลยนะท่านผู้ชม โทนสีขาวทั้งหมดเลย วัดมิ่งเมืองนะท่านผู้ชม เนี่ยโทนนี้จะเป็นโทนสีขาวสีเงิน ทั้งหมดเลย บริเวณด้านนี้ก็จะเป็น เสาหลักเมืองเนาะเมื่อกี้ที่ที่ถ่ายให้ดู เป็นเสาหลักเมือง บริเวณนี้เป็นเสาหลักเมืองท่านผู้ชม เนี่ยครับ จะเป็นโทนสีขาวทั้งหมดเลย เดี๋ยวจะถ่ายแพลนไปให้ดู ตรงนี้เป็นทางเข้านะท่านผู้ชม ทางเข้า แต่ไม่ต้องตกใจนะว่า ทำไมทางเข้ามันเป็น เขาปิดไว้หรือเปล่าไม่ได้ปิดนะท่านผู้ชม เป็นเอาโซ่มาทำเป็น เป็นประตูเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวจะแหวกให้ดู นี่ เท่จังเลยนะท่านผู้ชมเนาะ เป็นโซ่ ก็แปลกไปอีกแบบนึงนะไม่เคยเห็นเนี่ย เป็นโซ่ปิดไว้ ใช้โซ่เยอะเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวเราไปดู พระประธานด้านในกัน พระประธานอยู่ด้านใน เฮ้ยเณรน้อย เณรน้อยอ้วนมากเลยอ่ะเณรน้อยกินดีอยู่ดีอ้วนมากเลย เณรน้อย สามเณรล่มโพล่มใส นี่ก็จะเป็น พระประธานนะครับ มาดูพระประธานกัน พระประธานศิลปะของทางภาคเหนือก็จะเป็นเหมือน อันนี้ชื่อพระ หลวงพ่อ พุทธมิ่งเมืองนะครับเป็นองค์ประธานนะครับ อยู่ที่วัด วัดนี้นะครับวัดมิ่งเมืองนะครับ ด้านหลัง พระประธานก็จะเป็น ภาพเขียนนะครับผมภาพเขียน เกี่ยวกับพุทธประวัติต่างๆ สวยงาม
ตาต้าพาเที่ยว เดินทางไปทั่วทุกทิวทัศน์ ก็อยากเจอสิ่ง ที่เหมือนใจเรา ดิ้นรนในแสงไฟ สว่างสดใส เป็นดินท้องฟ้า ตาต้าพาเที่ยว ออกไปไม่ต้องรอเวลา ตาต้าพาเที่ยว เที่ยวจริงๆน้ำทุกสายช้อปปิ้งอยู่สนามในที่ดินแดน สุดรู้สึกออกการแห่งเวลา ตาต้าพาเที่ยว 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 ตาต้าพาเที่ยว